จะใส่ไหนก็รีบใส่ไป เอานั่นแหละไปเอามาใส่เลย มาเดี๋ยวให้ก็ได้ นะ อ่าวันนี้นะครับเราจะมารีวิวการติดตั้งโช้คหลัง เป็นของ ช้างไชโยนะครับแบบตัวเหมือนตัวคล้าย แกะไอ้นั่นเอาไว้ให้ด้วย แบบตัวเหมือนตัวคล้ายนะครับ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับ อ่า โดยรถช่างทีนนะครับ อ่า อ่าใส่แล้วนะครับ ความยาวนะครับก็สองร้อยเก้าสิบห้า มิลนะครับ สองร้อยเก้าสิบห้ามิลนะฮะ นี่ สีม่วงด้วย สองร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับ ก็ถือว่าไม่สูงแล้วก็ ไม่เตี้ยเท่าไหร่นะฮะ
คมซื่อตรงไว้วางใจพร้อมแล้ว
อ่า อันเก่าของทีนตัวนี้สามสามศูนย์
รับใช้พี่น้อง ชาวเขตสองเทศบาลตำบลบ้านกรวดของเราคนคุณภาพทำงานเป็นการศึกษาจบปริญญาตรีรัฐศาสตร์การเมืองการปกครองท้องถิ่นประสบการณ์ประธานชมรมพ่อค้าตลาดเทศบาลบ้านกรวดประธานศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรองประธานสภาเทศบาลตำบลบ้านกรวด
ใช่ไหม ใช่ สามสามศูนย์หรือสามสองศูนย์ สามสองศูนย์เนาะ เออ สองเก้าห้า สามสองสามสองศูนย์ นะครับ อันเก่านะครับวาย
อดีตสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านกรวดเข้าใจงานรู้ปัญหารู้หน้าที่
เอส เอสสามร้อย ยี่สิบมิลนะครับ นี่ช่างทีนเขาใส่สองร้อยเก้าสิบห้ามิลนะฮะ อ่า โอ้เตี้ยแป๊กเลยทีนี้ เตี้ยแป๊กเลย อันนี้ ช่างทีนจะขายต่อนะครับตัวนี้ อ่าทางนี้ ทางนี้รั่ว อ่า ทางนี้รั่วนะฮะ ทางนี้มีรอยรั่วนะครับ เดี๋ยวจะเช็คเดี๋ยวจะล้างนะครับเดี๋ยวจะอัดวีนอน อ่าตามสภาพที่เห็นเลยนะครับ ดูเลยนะฮะ ความยาวก็ สามร้อยยี่สิบมิลหรือสามสิบสองเซนนั่นเองนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ก็ สองร้อยเก้าสิบห้ามิล หรือเก้าสิบห้า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดี๋ยวเนาะ ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนอ่านะฮะตัวนี้สองร้อยเก้าสิบห้ามิล หรือ ยี่สิบเก้าจุดห้า เซนนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว ตัวต่ำนะครับแต่ก็ยังมีต่ำกว่านี้นะครับ มีต่ำกว่านี้เบอร์อะไรตาล มีต่ำกว่านี้
หน้านี้น่าจะต่ำสุดแล้ว
ต่ำสุดแล้วใช่ไหม
ครับ
สองเก้าห้า
ถ้าต่ำกว่านั้นก็มีแต่ต่ำเลย
มันมันมีต่ำกว่านี้อีกไม่ใช่เหรอ
ต่ำกว่านี้ไม่เคยไม่เคยใส่
ไม่เคยใส่ใช่ไหม อ่าถือว่าตัวต่ำแล้วกันสองเก้าห้าเนาะ อ่า สนใจก็ เข้าไปดูในเพจเลยนะครับตัวนี้ราคาบอกในเพจนะฮะ สองเก้าห้า อ่ะตัวนี้มาคุยตัวนี้ต่อ ขายแปดร้อยนะครับรวมส่งนะฮะ จีซ่าตัวนี้นะครับ ขายแปดร้อยนะฮะรวมส่ง ทางนี้จะซึมหน่อยนะฮะนี่ อ่าจะซึมหน่อยนะครับ ช่างทีนบอกขายแปดร้อยรวมส่งนะครับเป็นโช้คมือสอง
ทุกคน เยอะ จริงเลย ตกตกตก อืมตาย
อ่ะไปลองเทสดู
เช็คสักรอบ
เปลี่ยนโช้คหลังใหม่
อืมเช็คก่อนเนอะ
ใส่ไงใส่ดิ กูไม่อ่านเนาะ ดูเลย